ออกแบบตามภูมิแล้วอันนี้ขอเก็บไปก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ออกแบบตามภูมิแล้ว คราวนี้ตามสังคมล่ะ สังคมเป็นเรื่องของคน ล้วนๆ คนแรกคือตัวเราตัวเอง ต่อมาคือครอบครัว ต่อมาคือเพื่อนบ้าน ต่อมาคือชุมชน อันนี้จะมาถึงวัฒนธรรม เล่าง่ายๆประเมินดีๆนะพี่แต่ละคนมีที่ไม่เหมือนกันทุกคนมีที่ขนาดเล็กขนาดใหญ่พื้นที่คนละขนาดถูกไหมคะ อยากทำแต่ถามว่าขุดเสร็จแล้วใครจะทำต่อไป ฉันคนเดียว ขุดไป10 ไร่ สบายแล้วจ้ะ ทำคนเดียว มันไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะเอาจริงๆเราอย่าฝันเราจะฝันว่าทำโคกหนองนา10 ไร่เขาก็ทำกันได้เลยเขามีเครือข่ายเขามีอะไรเขามีความแข็งแรงของครอบครัวเขาที่ช่วยเหลือกันอันนี้เขาทำได้ประเมินนะอย่างแรกนะประเมินตัวเองก่อน อย่างสองนะสองบอกเลยงานเดียวสองก็จอดแล้ว จริงปลูกผักงานเดียวอ่ะปลูกผักเนี่ยปลูกผักแบบพี่โรดปลูกเนี้ยอย่าไปคุยถึงไร่จ้ะ งานเดียวก็ไม่ไหวแล้วจ้ะ อ่ะประเมินตัวเองเรื่องผักอ่ะอย่างเรียนกับพี่โรดอ่ะมันต้องดูแลเยอะขนาดไหนเราต้องรู้ฉันต้องตื่นตอนเช้ามาฉันต้องไปรดน้ำฉันต้องไปเด็ดใบที่มันมีโรคแมลงออกฉันจะต้อง2 อาทิตย์ต่อไปฉันต้องพรวนดินฉันต้องใส่ปุ๋ยเราต้องรู้กิจกรรมของแต่ละส่วนถึงออกแบบพื้นที่ได้นะ พี่ไปออกแบบพื้นที่ปลูกผัก1 ไร่สมมติ กิจกรรมผักนี่แน่นมากเลยนะ เก็บเสร็จต้องลงแปลงปรุงดินใหม่อย่างเงี้ยสมมติไหวไม่ไหวคิดก่อนตัวเราเองนี่แหละทำอะไรได้แค่ไหน ชอบอะไรแค่ไหนมีกิจวัตรประจำวันมีนิสัยของตัวเองแบบไหน ออกแบบให้มันเหมาะกับนิสัยตัวเอง นะคะ คราวนี้ครอบครัวสำคัญ ครอบครัวช่วยไหม เขาเห็นดีเห็นงามไหม เขาชอบกิจกรรมด้านเกษตรไหม ถ้าชอบลุยเลย ลุยเลยมีนามีแปลงผักมีปลูกต้นไม้ไม้ผลมานี่นี่ลุยไปเลย แต่ถ้าไม่ คิดนะคะคิดดีๆนะ จะให้เขามาชอบแบบเราชอบ ถ้าให้เขามาเหนื่อยตั้งแต่แรกเขาไม่ชอบหรอก อะไรที่ทำง่ายสุด อะไรที่เบาแรงสุดที่จะให้เขาเริ่มเข้ามาชอบแบบเรา จัดกิจกรรมแบบนั้นให้เขาเช่น ก็นี่ไง นี่หน้าบ้านปลูกผักเล็กๆ2แปลงพอนะเธอเราปลูกดูนะเดี๋ยวเราจะได้ทำกินกันเงี้ยดินเนอร์ใต้แสงจันทร์สมมติตรงนี้นะ เอาเราทำให้ดูมีความสุขให้มันดูง่ายแต่ถ้าพี่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราขุดหมดนะเดี๋ยวตรงนี้จะปลูกขนุนสัก50เดี๋ยวจะไปชมพู่สัก100อะไรอย่างเงี้ย มึงทำไปเหอะ เนาะไม่ไหวอ่ะ ครอบครัวสำคัญเพื่อนบ้านอันนี้สำคัญกับการออกแบบมาก รอบข้างบ้านเราอ่ะเป็นยังไงโอเคก็เคมีนั่นแหละ แต่เคมีของเขาเนี่ย เคมีแบบมีน้ำใจเกื้อกูลด้วยไหมคืออยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยไหม หรือพอซื้อที่มีที่ปุ๊บ ครูต้องขึงรั้วลวดหนามหมดเลย เพราะว่าไม่ถูกกันเลยกับเพื่อนเพื่อนหรือแม้กระทั่งแปลงข้างๆพี่น้องกันเองก็ไม่ถูกกัน สำคัญนะคะ ถ้าไม่ถูกกับข้างบ้านออกแบบแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ คลองไส้ไก่อยู่อันนี้ก็ พอดีว่าเขียนไม่ได้เข้าสเกลนะคะมันก็อยู่รอบพื้นที่เลยอะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะเขาเป็นโครงสร้างอะไรสมมติเขาเป็นบ้านเขาเป็นถนนเขาเป็นอะไรของเขาอยู่มันมีโอกาสทรุดตัวได้เพราะคลองไส้ไก่มันเป็นคลองดิน เมื่อมีน้ำเข้าไปมันก็ชุ่มน้ำน้ำก็ซึม ซึมกระจายซึมกระจายซึมกระจายไปทั่วเลย ทำให้บ้านเขาทรุดนี่เป็นเรื่องเป็นราวเสาไฟเอียงเสาไฟฟ้าเอียง อย่างเงี้ยถนนพัง ทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้น ถามว่าแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเรา happy กับเพื่อนบ้านก็ออกแบบได้เหรอ ก็คุยกัน ถ้าผมจะขุดตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่เนาะแล้วเดี๋ยวเรามีน้ำใช้เนี่ยมันซึมน้ำมันซึมเข้าแปลงผมใช้นะซึมเข้าแปลงพี่ด้วยเนี่ยชุ่มชื้นฝั่งพี่นี้อย่างนี้ ขายของนิดนึง โฆษณานิดนึงเฮ้ยให้เขาเห็นประโยชน์แล้วอยู่ร่วมกันให้ได้ สำคัญนะคะเพื่อนบ้านเห็นมาหลายคนแล้วสรุปสุดท้ายก็ต้องขายที่เพราะว่า อยู่ไม่ได้อะเพื่อนเขาไม่คืออยู่กับตรงนั้นเขาไม่ได้เป็นคนแปลกถิ่นเนาะไปซื้อ แล้วตรงนั้นเขามีวัฒนธรรมอะไรยังไงไม่สนใจกูจะทำแบบนี้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ความโดดเดี่ยวอะความโดดเดี่ยวความเหงามันจะทำให้ท้อให้ล้าเนาะคราวนี้ชุมชนเรื่องเพื่อนบ้านกับชุมชนเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกวัฒนธรรม วัฒนธรรมของการใช้ชีวิต ที่ชุมชนนั้นๆเป็นยังไงอย่างเช่นชุมชนบนดอยเขามีวัฒนธรรมการ ประกอบอาชีพอย่างไร ใช้ชีวิตยังไง รูปแบบไหนแม้กระทั่งเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆนานา อย่างพี่หลายๆคนเป็นคนจีนเนาะฮวงจุ้ยต่างๆนานาอาจจะต้องมีน้ำหน้าบ้านมีอะไรนะ มีภูเขาหลังบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกแบบได้หมดคือเอาสิ่งพวกนี้เล็กๆน้อยๆเอามารวมออกแบบให้หมด นะคะเนาะ